ภาษาโคราชบ้านเอง วันละหลายคำครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมารีวิวภาษาโคราชบ้านเองครับ ก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามให้ดาครับ เขาบอกว่า กินสุกก่อนห่าม กินไม่ได้ดอกเด แต่ถ้ากินดิบก่อนห่าม กินได้แท้ๆ วันนี้มาเอามะม่วงดิบจิไปกินกับพริกผงปลาร้าน้ำปลาหวานครับ เห็นแล้วอดไม่ได้ครับ มันเปรี้ยวปาก แข็งคอ ระวายท้อง ขอกินน้ำจักนิด ตอนผมขึ้นไปเอาลูกสีแก่ๆ กิ่งมันเกือบง่วยเลยเด้ ตอนลงมาจากต้นมะม่วง เดินตกตะลุก ปากเกือบล้มตะครุบดินหม้อร่อง ดีนะที่มีเดิ่นกว้าง ลูกมะม่วงก็ใหญ่ค้าน ไม่คลอแคลดอกแกเอ้ย กินคำแรกเชิงคือ อร่อยดีเจน ใครอยากกินก็มาลองดูถั่ว ภาษาโคราชมันจะพูดแบบกระโดกกระเดกนิดหน่อยครับ แต่ว่ามันก็มีแฝงด้วยความตลกนิดๆครับ ขอบคุณพี่น้องบ้านเองครับ ที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาโคราชด้วยกันครับ